สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์มีนัดเช่าพระที่วัดบางสะแกในนะคะ ระหว่างที่รอเวลาก็ได้เข้ามากราบไหว้ขอพรหลวงปู่เม่งและได้ทำบุญด้วยค่ะ หลวงปู่เม่งท่านเป็นพระที่เก่งด้านการรักษาโรคนะคะ เมย์ก็ขอให้ผลบุญครั้งนี้ส่งถึงลูกค้าทุกๆท่าน ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไร้โรคภัยไข้เจ็บ ที่เจ็บป่วยก็ขอให้อาการดีขึ้นและหายดีนะคะ
ทั้งหมดจะมีหนึ่งสามสี่ห้าหกมีเจ็ดองค์ พอดีพี่เขามีส่งรูปมาให้ดูก็เลยมาขอดูตัวจริงด้วย ทั้งหมดเนี่ยค่ะคือเปิดราคาไว้เท่าไหร่คะ
สองหมื่นครับ
นะขอดู ด้านหลังแป๊บหนึ่งนะคะ เปิดไว้สองหมื่นถ้าเกิดว่าเดี๋ยวนะชุดนี้
ครับ
สักหมื่นหกได้ไหมคะ
เออไม่ได้ครับได้หมื่นแปดห้าร้อย
ได้หมื่นแปดห้า อืม ขอนิดได้ไหมอ่ะหมื่นเจ็ดได้ไหมคะ
ไม่ได้จริงๆนะ
<laughs> เต็มที่เท่าไหร่
ก็หมื่นแปดห้าร้อยครับผมไม่ได้
หมื่นแปดห้าร้อยเลย
ครับผม
อ่ะโอเคค่ะได้ทั้งหมดกี่องค์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดองค์หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยนะคะโอเคค่ะได้ เดี๋ยวจ่ายเป็นเงินสดแล้วกันนะคะ
ได้ครับ
อันนี้หนึ่งหมื่นนะคะ อันนี้แปดพัน
ครับ
ก็ ห้าร้อย อ่ะนี่นะคะ ครบนะคะนับอีกทีไหม
ครับ
ได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากค่ะ